สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้จะพามาชมต้นนี้ค่ะ กุหลาบเลื้อยที่ปลูกลงดินนะคะ ปลูกได้น่าจะ10วันแล้ว ปลูกเมื่อวันอาทิตย์ที่19นะคะ วันนี้ก็วันที่29ต้นตรงกลางนี่แหละค่ะเนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้นะคะ ปลูกได้10วัน มาดูว่าใบเหลืองใบร่วงไหม อาการเป็นยังไงบ้าง ดูรวมๆนะคะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ ประมาณ7โมงเช้า แดดยังไม่ออกนะคะ แต่วันนี้มีแดดค่ะ ซุ้มที่ปักอยู่เนี่ย ปักซุ้มให้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว 2 เม็ดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายไกลๆให้ดู 2 เม็ด ข้างๆนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็สีแดงเหมือนกัน <laughs> ข้างๆนี่ก็สีแดง แดงดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นกุหลาบเลื้อยหมดนะคะ เนี่ย มัดต้นให้ตรงนะคะ ยังไม่ต้องโน้มกิ่งลง เพราะว่า ช่วงนี้คือเลี้ยงต้นไปก่อนเดือน10เนี่ยค่ะ ช่วงตัดแต่งกิ่งกุหลาบ กุหลาบเลื้อยก็จะเป็นเดือน12 แล้วก็เดือนมกรานะคะ ถึงจะทำการเด็ดใบแล้วก็มัดกิ่งกับซุ้มนะคะ ตอนนี้ยังจะไม่มัด <coughs> ไปดูใกล้ๆกันค่ะ โคนต้นนะคะ นี่เวลาปลูกกุหลาบให้หัวกะโหลกเนี่ยเลยดินขึ้นมานะคะ อย่าเอาดินถมแถวนี้นะคะ ถมแถวเนี้ยกิ่งกระโดงมันจะไม่ขึ้นนะคะ สมัยก่อนสมัยแรกๆที่ยังปลูกกุหลาบไม่เป็น ถมมิดเลยนะคะเนี่ย หลายต้นนะคะที่ถมมิดเลย ตอนนี้พอได้รับการเรียนรู้ก็จะต้องปลูกแบบให้เหลือกิ่งกระโดงขึ้นมานะคะ เนี่ยมันจะต้อง เวลามันแตกกิ่ง กิ่งกะโหลก เวลามันแตกกิ่งใหม่มันจะแตกแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกเวลาปลูก ใบไม่เหลืองไม่ร่วงนะคะ สังเกตได้ เนี่ยค่ะ สังเกตได้ นี่ค่ะ อันนี้มาจากสเปนนะคะ เข้าไปอ่านดูข้อมูลใน Google แล้ว Spanish Beauty นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยสีชมพู ดอกสวย ก็สเปนก็เหมือนแบบว่า รวมๆแปลๆก็คือ นักร้องเหรอ ชุดอะไรนะ ชุดเต้นๆนะคะ ของสเปนนะที่เป็นกระโปรงย้วยๆนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นแบบ เป็นหยักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ที่เข้าไปดูนะคะ กิ่งก้านสวยค่ะ สีเขียว นี่ค่ะ <coughs> นี่นะคะ สวยนะคะ ใบไม่เหลืองไม่ร่วงนะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกเราไม่ขยับต้นมันแรง มีอยู่3กิ่งนะคะ เนี่ยติดต้นเข้ามา <coughs> มันเป็นกิ่งที่เขา ตอนมาแล้วนะคะ เนี่ย สวยงามค่ะ ซุ้มนี้ก็2เมตรนะคะนี่ค่ะ ยอดมันมาถึงนี่แล้ว จับมัดให้ตรงนะคะ กุหลาบเลื้อย ถ้าจับมัดตรงแล้วกิ่งจะยาวเร็ว อย่าเพิ่งโน้มนะคะ ถ้าโน้มแล้ว มันจะไม่ยาว แล้วมันก็จะแตกกิ่ง พร้อมที่จะ แตกกิ่งอ่อนๆ จะหยุดการเจริญเติบโต นะคะ นี่ค่ะ เขียนชื่อแล้วก็วันเดือนปีที่เราปลูกไว้ด้วย อันนี้ฝนตกลมแรงพายุมาก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าป้ายเนี่ยมันจะชอบหาย เนี่ย กุหลาบเลื้อยนะคะ ที่ปลูกใหม่ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ปลูกวันนั้น3ต้นนะคะ เป็นทรงพุ่มธรรมดา นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกใหม่นะคะ ปลูกพร้อมกันเป็นทรงพุ่มธรรมดา ชื่อเพลย์บอยนะคะ กุหลาบสีส้มอมแดง จะสามารถเปลี่ยนสีได้ ค่อยๆบาน ค่อยๆเปลี่ยนสี นี่ค่ะ วันนั้นยอดเล็กๆ วันนี้ก็ ยอดแดงๆยาวๆมาแล้วนะคะ เหมือนจะติดดอกด้วยซ้ำ นี่ค่ะ ใบไม่เหลืองไม่ร่วงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากที่ร้านที่เราไปซื้อต้นกุหลาบนะคะ กระถางเขาจะอยู่ที่เบอร์6แล้วก็เบอร์9นะคะ เป็นกระถางเบอร์ใหญ่ไซส์ใหญ่ราคาก็เลยแพง แล้วส่วนมากเป็นกุหลาบล้างรากค่ะ เป็นกุหลาบเหมือนกับแบบว่าไม่ใช่กิ่งตอนนะคะ <coughs> เป็นล้างราก นี่ค่ะ เวลาปลูกนะคะ หัวกะโหลกกุหลาบก็ให้โผล่ดินขึ้นมานะคะ ใบอ่อนๆ ถามว่าแบบนี้จะงามเร็วพึบพับไหมก็โอกาสที่จะไม่งามก็มีนะคะ เพลย์บอยค่ะ นี่ค่ะ กิ่งมายาวๆนี่ค่ะ ก็นี่คือต้นที่2นะคะ ต้นที่2ที่ปลูกวันนั้น อันนี้ก็ต้นที่3นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ ที่ปลูก อีก1ต้น วันเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูโคนต้น โคนต้นก็กิ่งก้านเล็กนะคะ ดูลักษณะแล้วเป็นกิ่งตอนนี่แหละค่ะ เนี่ย แต่ส่วนมากกิ่งที่เขาออกมาขายเนี่ย เขาจะเลี้ยงไว้แล้วประมาณ1ปีนะคะ1ปี เนี่ย เจอใบเหลืองๆแบบนี้ก็เด็ดทิ้งนะคะ เนี่ย ใบเหลืองๆแบบนี้ก็เด็ดทิ้ง รวมๆแล้วถือว่าแข็งแรงค่ะ เพราะใบไม่เหลืองไม่ร่วงนะคะ นี่ค่ะ ใบไม่เหลืองไม่ร่วง ยังเขียวงามยังสวยอยู่นะคะ <coughs> ดอกเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ของจริงแล้วก็ความหอมนี่ให้ ระดับ10เลยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อก็ตรงตัวมากขวดน้ำหอมเนี่ยแหละค่ะ ปั๊ปปี้มูนโดเรส ยาวขึ้นมานี่นะคะ นี่ ยาวขึ้นมานี่ มัดขึ้นไป มัดให้ตรงนะคะเนี่ย มัดให้ตรงไว้ มัด ไอ้ที่มัดก็เนี่ยแหละค่ะ แบบนี้ ซื้อจากช็อปแฮกเย็นหรือว่าร้านไดโซนั่นแหละค่ะ มัดไว้แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ 3ต้นแนะนำกันนะคะ ก็แข็งแรงงดงามดีงามค่ะ ต้นข้างๆนี่ก็ถูกใจมากนะคะ กิ่งกระโดง นี่ค่ะ กิ่งกระโดงยอดงามๆแดงๆเลยนี่ กิ่งกระโดง นะ ถือว่าต้นแข็งแรง เลสเอเด้งนะคะ ต้นแข็งแรง บลูจุพีลงดูลองสารนะคะ ถือว่าต้นแข็งแรง กุหลาบเลื้อย 1 2 3 เดี๋ยวจะลงอีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะไปหามาอีกต้นหนึ่ง อาจจะซื้อปีหน้าหรือปีนี้ก็ได้ ถ้าซื้อปีนี้ก็ดีอย่างคือเราต้องสังเกตต้นที่แข็งแรงต้นที่ใหญ่ที่ดีหน่อยนะคะ อย่างน้อยก็ผ่านการปลูกมาแล้ว 1-2 ปี ก็จะดีมากถ้าเลือกต้นกุหลาบนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ไม่มีใบนะคะ ใบร่วงหนักมากร่วงสุดๆ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มแตกมาแล้วค่ะ ใบร่วงก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันไม่ตายหรอก ก็เราสังเกตว่าไม่ตายยังไง กิ่งมันค่ะ กิ่งมันยังเขียวสดงดงามก็ไม่ตายเนี่ยค่ะ แตกมาใหม่แล้ว ช่วงนี้อากาศดีก็เลยแตก เห็นไหมคะ ใบเก่าๆนี่ไม่มีเลยนะคะ เนี่ยสังเกตได้เห็นไหม มีแต่กิ่ง เนี่ย เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ค่ะ อย่าตกใจอย่ากังวลมากค่ะ แต่ถ้าเป็นกิ่งสีน้ำตาลไม่ไหม้แล้วนะ แสดงว่าเริ่มใกล้จะไม่สบายไม่แข็งแรง เริ่มใกล้จะตาย แต่อันนี้กิ่งมันยังเขียวสดงดงามอยู่ ใบไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ใบร่วงหนักมากนะคะ ร่วงจนแบบ ไม่มีสักใบเลยแหละ นี่เริ่มแตกมาใหม่แล้ว นี่ค่ะ สองอันนี้กิ่งกระโดงนะคะ เนี่ย เป็นเพี้ยนะคะ เนี่ยตัวขาวๆนั้นใช่หมดเลยนะคะ เอาน้ำฉีดหรือเอาแปรงสีฟันมาขัดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็หลุดออก เพี้ยแป้งตัวขาวๆ ต้นนี้สีขาวสวยหอมนะคะ สีขาวปลูกเมื่อปี 2018 ค่ะ รับมาริเอะ ต้นนี้คือไม่มีใบเลยนะคะ